BYD Seal ขับตอนกลางคืนเป็นอย่างไร กล้องเห็นชัดไหม ไฟหน้าไกลหรือเปล่า ผม test มาให้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมอยู่กับ BYD Seal Dynamic รุ่นเริ่มต้นนะครับ อาจจะหารีวิวยากหน่อยวันนี้ผมลองให้คุณดูทั้งกลางวันและกลางคืนแล้ว คลิปนี้กลางคืนก่อนนะครับ แน่นอนครับความโดดเด่นของ BYD Seal ด้านหน้าจะเป็นไฟตรงนี้ที่เราดูแล้วรู้เลยว่าเป็น BYD Seal นะครับ ในรุ่นเริ่มต้น Dynamic ก็มีให้เช่นกัน ไฟด้านข้างนะครับสำหรับเรื่องของกล้องข้างก็จะทำให้เราสามารถเห็นกลางคืนได้ชัดเจนมากขึ้น คล้ายๆกับไฟ Welcome Light ในรถหลาย ๆ รุ่นนั่นแหละนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยมีกล้องข้าง กล้องหลัง กล้องรอบตัว ขอบคุณรถจาก BYD ออโต้เพีย เทพารักษ์ด้วยนะครับใครสนใจ BYD ต่างๆ สามารถจองกันได้ กดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ ด้านหลังนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ sequential ครับ และไฟท้ายก็จะมีความสวยงาม เป็นลากยาวแบบนี้เลยครับ สไตล์ของ BYD Seal เรารู้กันอยู่นะครับ ภายในรถนะครับก็จะมีไฟที่เป็น ambient light ต่างๆนะครับ เพิ่มความมีความสุนทรีมากขึ้น นิดหน่อยและกันในความเห็นผมนะครับ รู้สึกว่าในเฉดแสงมันหรือว่าในส่วนของการกระพริบเนี่ยยังเร็วไปนิดนึงในความเห็นผมนะครับ แต่เอานะ อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ไฟ แอล อี ดี เป็นแบบสัมผัสนะครับ สีขาวทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยครับ ที่บริเวณพักเท้านะครับ ที่รองเท้าของคนขับเนี่ยก็ใหญ่ดีนะครับ แล้วก็มีไฟแบบนี้ด้วย ดูดิ เท้านี่คือรองเท้าผม สี่สิบเอ็ด นะครับ เต็มๆแบบนี้เลยฮะ นั่งสบายนะครับ วางเท้าพอดีพอดีเป็นแบบออร์แกนไทยครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวจะขอดูเรื่องของไฟหน้า กล้องและเสียงตอนกลางคืนก่อนครับ ผมขอเงียบนะฟังเสียง ขับขี่ยามค่ำคืนผมว่าเสียงก็เงียบดีนะ ไม่มีเสียงวีดวีดของมอเตอร์แปลกๆนะครับ หรือเสียงเจนแปลกๆมาให้ผมรู้สึกรำคาญเหมือนกับบางคันนะครับ ไฟหน้าถ้าเรามองจากในรถตรงนี้เนี่ย ความรู้สึกผมนะ ผมว่า ไอ้บริเวณอุ้ย ไฟสูงนี่คือสว่างดีใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยไกลมากแล้วก็สูงมากๆครับสำหรับไฟสูงนะฮะ ไฟต่ำเนี่ยผมว่าจังหวะไฟขวาที่ตัด cut off มาต่ำไปนิดหนึ่งครับ คือมันจะมีความแบบมัวมัวนิดหนึ่งฮะ ถ้าเกิดว่าตรงปลายนั้นมีความเข้มแสงมากกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ตัดคมแบบนี้เนี่ยผมโอเคนะ แต่ระยะค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาต่อการใช้งานแต่อย่างใดครับ ถ้าขับเข้ามาใกล้ๆนะครับ อ่ะ เราเห็นว่าความลดหลั่นของ cut off ที่เป็นรถขับขวาเนี่ยก็จะประมาณนี้ ไฟยกสูงมาประมาณนี้ใช้งานได้หายห่วงครับ ไฟหน้าสว่างสามารถใช้งานได้แบบไร้ปัญหาเลยแม้คันนี้จะติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วก็ตามนะครับ ส่วนการถอยนะฮะกล้องหลังหรือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวทำงานอย่างเต็มที่ดีมากครับ อย่างที่คุณเห็นนะฮะว่ารอบๆผมเนี่ยจะเป็นที่มืดสนิทนะครับ เรียกว่าไม่มีไฟถนนดีกว่านะครับ ซอยนี้ไม่มีไฟถนนนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเห็นกล้องหลังได้ชัดเจนแบบนี้ กล้องรอบคันได้ชัดเจนแบบนี้ครับด้านหน้าไฟที่เห็นไกลๆนู้นนะฮะก็ยังสามารถส่องไปได้สุดกำแพงอยู่เลยครับ นี่ครับภาพจากกล้องหลังครับตอนที่ผมถอยนะฮะและกล้องรอบคันครับ แม้แต่รอยต่อถนนก็ยังเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับรอบๆนะครับผมลองให้คุณดูจากกระจกหลังครับเห็นไหมว่า ของจริงคือมืดแบบนี้ แต่ตัวกล้องสามารถถ่ายมาได้สว่างคมชัดดีนะครับ ตามสไตล์ของรถจีนหลายๆรุ่นนั่นแหละ ซึ่งในรุ่นเริ่มต้นของ BYD Seal Dynamic เนี่ย ก็ได้กล้องที่เป็นรอบคันแบบนี้ ซึ่งคุณสามารถกดดูได้รอบคันตรงนี้เลยนะครับ อยากดูซ้ายขวาหน้าหลัง เราก็สามารถปรับโหมดเปลี่ยนมุมกล้องได้ตามที่ต้องการครับ อันนี้กล้องหน้านะฮะ จะเห็นว่าเอ้ยถ่ายค่อนข้างใกล้เลยนะ จังหวะไฟหน้าไปอยู่นู่นเลยนะครับ ลองถอยดูบ้างนะครับ ว่าถอยเข้าถอยออกเนี่ยกล้องจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมลองเดินหน้านะครับ ตัวกล้องก็จะเป็นกล้องหน้าให้เรานะครับ เข้าเกียร์ถอย ก็จะเป็นเกียร์ถอย ก็จะเป็นกล้องถอยให้เรานะครับ เส้นตัว Light Guiding ก็จะเป็นลายที่บอกเรานะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยพวงมาลัยหมุนไปตรงไหนนะครับ ค่อนข้างที่จะแม่นเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเส้นกะระยะระยะให้นะครับ ว่าเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีแดงคือใกล้มากนะครับ มีเส้นสุดให้ด้วยว่า เออ ตรงนี้ห้ามถอยแล้วนะ ใกล้เกินไปแล้วนะครับถ้าผมกลับมาที่กล้องหน้าเนี่ย คุณจะเห็นว่าจะเป็นกล้องที่เป็นฝั่งกล้องหน้าฝั่งซ้ายนะครับ และกล้องรอบตัวให้ดูฝั่งขวานะครับ เป็นแบบ Bird Eye View ซึ่งสามารถเปิดให้เป็นรถโปร่งแสงได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้เนี่ยมีประโยชน์มากนะ เห็นไหม ที่จะเป็นกรวยที่บนฝาท่อที่มันเสียหายอยู่นะครับ ผมก็สามารถเปิดกล้องฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ตรงนี้ย้ำอีกทีนะว่าไม่มีไฟถนนนะครับ ชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยดูดิ สว่างสว่างชัดๆแบบนี้ มองธรรมดาไม่เห็นนะครับ ต่อให้เป็นซีดานเตี้ยๆแบบนี้ คุณดูดิ พยายามชะโงกดูแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับ แม้จะมีกรวยขึ้นมา ดังนั้นเนี่ย รถที่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าจะกล้องรอบคันอะไรก็ตามอะยิ่งมีมากก็ยิ่งดีนะครับ มันก็ทำให้ผมสามารถที่จะผ่านอุปสรรคตรงนี้นะครับ หรือว่าไม่ไปทับโดนพวกนี้ได้ครับ บางทีเราจอดแล้วอาจจะเกิดขึ้นที่หลังนะครับ หรือว่าในสิ่งที่เราไม่คุ้นตาไม่คุ้นชินบางสถานที่อ่ะ กล้องรอบคันที่สามารถปรับโหมดได้เปลี่ยนมุมมองได้ด้วยตัวเราเองเนี่ย ผมว่า work มากๆนะครับ ดังนั้นเรื่องกล้องรอบคันในส่วนของตอนกลางคืนนะครับ BYD Seal Dynamic สอบผ่านนะฮะเนี่ยครับ ชัดๆ ใกล้ๆแบบนี้ฮะ มีเซ็นเซอร์นะครับที่จะขึ้นมากลางหน้าจอด้วยนะครับ ว่าระยะที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ระยะใกล้ไกลมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้อีกยาวนานครับ ไปเริ่มกันเลยกับผมพัท 3PAT Review ครับ กับ BYD Seal Dynamic รุ่นเริ่มต้น Rear Wheel Drive ครับ รุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับมอเตอร์ขับหลังนะครับ และแบตเตอรี่และการใช้งานที่ระยะทางอาจจะน้อยกว่ารุ่นพี่ที่เป็นพรีเมียมหรือว่า Performance นะครับ แต่ความแรงนะฮะอ่ะคุณดูฮะความแรง อันนี้เรากดสุดๆหน่อยนะครับ ความแรงผมว่าศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดห้า วิใช้งานจริงไม่ได้แย่เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกดแบบไม่เคยขับรถไฟฟ้ามาก่อนมือใหม่เนี่ยระวังกันนิดนึงนะครับ จังหวะลุ้นๆเสียวๆแบบนี้นะฮะ คุณเร่งแซงไปเนี่ยอาจจะอืมนะครับเขาเปิดไฟเลี้ยวออกมาแล้วนะครับ ระวังกันหน่อยนะครับ ด้วยความเป็นรถไฟฟ้าที่เครื่องอาจจะเงียบนะครับ อาจจะรู้สึกว่ากดแล้วเป็นมากดแล้วมาเลยเนี่ย ระวังกันหน่อยนะครับ ขับขี่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่แรงนะ ผมว่ามันแรงใช้ได้เลยนะครับ โดยในคลิปตอนกลางคืนเนี่ยผมจะเปิดเป็นโหมด Sport และ Individual Mode นะครับ และพวงมาลัยเป็นแบบ Sport นะครับ ดังนั้นเนี่ยความแรงความจี๊ดจ๊าดต่างๆเนี่ยจะ test ให้ดูประมาณหนึ่งแล้วกัน ไม่ให้เป็นปัญหาต่อเพื่อนร่วมถนนนะครับ และจะพยายามทำให้ความเร็วเนี่ยอยู่ในความเร็วปกติมากสุดนั่นเองครับ แน่นอนตรงนี้นะครับเราจะมุ่งหน้าไปบริเวณที่เป็น BYD ออโต้เพีย เทพารักษ์นะฮะก็ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นเป็นลอนและมีการทำถนนอยู่พอสมควรเลยนะครับ เอาล่ะน่าจะพอเห็นแล้วนะครับว่าบรรยากาศภาพรวมความเป็นช่วงล่างของ BYD Seal Dynamic หรือว่าความเงียบนั้นเป็นอย่างไรนะครับเราจะถัดมาที่ถนนศรีนครินทร์นะครับที่น่าจะมีความเรียบของถนนมากขึ้นนะครับเฮ้ยคุณเอาจริงๆแล้วนะความเงียบภายในรถอ่ะคันที่ผมทดสอบนะครับแม้จะเป็นยาง จี ที นะครับผมก็ยังรู้สึกว่ามีความเงียบที่มากกว่า Honda Accord ว่ะความเงียบจากรอบๆอ่ะผมว่าพอๆกันนะครับถ้าตัดเสียงเครื่องยนต์ของ Honda Accord ออกนะครับแต่จากพื้นถนนด้านล่างอ่ะผมว่าคันนี้ยางยังเป็น จี ที เนี่ยก็ยังเงียบกว่าตัวของ Accord รุ่นใหม่นะฮะอันนี้ใครมีความเห็นอย่างไรสามารถบอกกันได้นะครับคุณดูความเร็วตรงนี้นะฮะคือแบบคือกดอ่ะกดแบบปึ๊ดๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจกดเท่าไหร่นะครับอยู่ดีๆก็ไหลขึ้นไปประมาณนี้เลยนะครับซึ่งผมบอกเลยเลยว่ามันเร็วมันแรงไว้ใจได้แล้วนะครับใครที่ไม่เคยขับรถไฟฟ้ามาแล้วกังวลว่าเออเราซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นต้องไปซื้อแบบ Seal รุ่น Performance เลยไหมครับที่ สามจุดแปด วิร้อยอ่ะผมบอกเลยนะว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้าเกิดว่าคุณโอเคกับออปชันในรุ่นเริ่มต้นนะครับที่ก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นท็อปหรือรุ่นกลางสักเท่าไหร่โอเคกับระยะนะครับรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ในราคาที่ตอนนี้ว้าวมากๆฮะเขาบอกว่าส่วนลดเนี่ยผมบอกเลยนะเขาเรียกว่าจะเงินสนับสนุนหรืออะไรก็ตามครับมีหลักให้เห็นนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปนี่ผมบอกเลยว่าคุณลองเข้าไปร้านต้นๆแบบต้นจริงๆอ่ะมีคุณเห็นแน่นอนครับส่วนเรื่องการกลับรถแรงๆนะครับไปดูกัน ในบางครั้งครับผมจะเจอเซลล์บางค่ายที่บอกผมว่าเอ้ยพี่ต้องซื้อรถที่เป็นขับสี่นะไม่งั้นเนี่ยกลับรถแรงๆมันอาจจะปัดได้นะครับเออผมว่าความแรงของรถตัวนี้มันไม่ได้แรงขนาดทำให้ท้ายปัดได้ง่ายๆครับแต่มันก็จะมีความสนุกในการกลับรถแรงๆได้อยู่ถ้าคุณชอบนะครับแต่ก็ระวังเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ทำให้การขับขี่นั้นสูญเสียเรื่องของ traction อะไรไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องขับสี่และเกาะมากกว่าถนนในกรุงเทพแบบนี้เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนที่ประหยัดในรุ่นเริ่มต้นและอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยผมใช้งานเรื่องของ Adaptive Cruise Control ที่เปิด เอ ซี ซี นะครับหรือว่าการคงรถให้อยู่กลางเลนด้วยนะครับเห็นไหมอ่าใช้งานได้นะครับมีการโค้งก็โค้งตามคงเห็นหลายคลิปแล้วแหละสำหรับ BYD นะครับว่าเรื่องนี้ผมว่า BYD ก็ทำได้ดีประมาณหนึ่งนะครับในจังหวะเร่งหรือเบรกที่บางจังหวะที่ผมอาจจะไม่ชอบอยู่แต่ว่าในการคงรถนะครับให้อยู่ตามเลนแล้วกันนะครับมันสามารถทำได้นะครับอาจจะมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซ้ายขวาบ้างลองดูด้วยตัวคุณเองนะครับว่าคุณโอเคกับฟีเจอร์กับซอฟต์แวร์ของ BYD หรือเปล่าครับแต่ว่าเรื่องตามนะครับเส้นต่างๆค่อนข้างตามได้แม่นยำดีนะครับระยะห่างที่เป็นแบบหนึ่งขีดก็จะตามใกล้ ประมาณนี้ครับ และกล้องก็สามารถเปิดได้นะครับในระหว่างขับขี่นะครับว่าเออคุณอยากดูในช่วงของกล้องหน้ากล้องข้างนะครับ เราก็สามารถดูได้ตามปกติเลยนั่นเองนะฮะซึ่งภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่าตอนขับตอนกลางคืนนะครับค่อนข้างมีความสุนทรีดีนะฮะขับไปรับสาวนะครับเครื่องยนต์ไม่มีการติดมาแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีเครื่องยนต์นะครับก็จะไม่มีความสั่นไหวของเครื่องยนต์ครับไม่มีเสียงมาดังปุ้งปังอะไรให้เรารำคาญนะครับเปิดเพลงเพราะๆนะครับจากลำโพงที่เป็น Dynaudio นะฮะรุ่นเริ่มต้นก็มีมาให้นะครับก็มีความสุนทรีนะครับขับเพลิดเพลินได้แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอ่ะทุกคนคงบอกแหละว่า Seal มันเซ็ตมาแข็งนะครับแล้วก็ระยะ stroke เนี่ยไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็จะมีความโยนโยนผมไม่แน่ใจมาจากยางหรือเปล่านะครับว่ารู้สึกว่าในการ เล่นแรงๆโยนแรงๆเนี่ยก็มีท้ายออกท้ายโยอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมเองที่มักจะเปลี่ยนโช้คอัพกับสปริงที่เป็น after market อยู่แล้วอ่ะผมไม่ซีเรียสนะ ผมว่าผมมองรถที่ผมอยากใช้ฟีเจอร์เขาอยากใช้ตัวของฟังก์ชันต่างๆของรถเขาอ่ะถ้าเราเลือกแล้วอ่ะครับผมไปปรับเปลี่ยนช่วงล่างเองได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับอันนี้แล้วแต่คนแล้วกันว่าชอบรุ่นไหนอย่างไร เราพูดกลางๆให้เห็นความแรงในอัตราเร่งนะครับตัวเริ่มต้น สำหรับผมผมว่าพอแล้วเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยแบบในซอยที่คุณจะเป็นต้องเร่งแซงใช่ไหมครับแบบเนี่ยปื๊ดเลยเนี่ยคุณดูดิ โอ้ แรงขนาดนี้นะฮะรถสันดาปล้านกว่าบาทนี่ผมว่าไม่น่าจะมีรุ่นไหนทำได้นะครับต่อให้เป็นแบบ อี เอช อี วี ก็ตามนะครับเนี่ยหรือว่าไฟหน้านะครับไกลๆอันนี้ผมก็เห็นแล้วเอ๊ะอะไรบนถนนนะฮะเออแบบเนี้ยไฟหน้าตัวนี้ก็ไว้วางใจได้นะครับไม่ต้องกังวลว่าบางรุ่นล้านกว่าบาทแล้วไฟหน้าจะมองแบบมองทางไม่เห็นนะครับรุ่นนี้ผมว่าไฟหน้ายังไว้วางใจได้อยู่นะครับสว่างแบบโอเคเลยนะฮะจังหวะเร่งแซงทีนึงนะฮะเนี่ยกดปลื้ดไปฮะ กดปุ๊บอะรอแค่ประมาณแบบ ศูนย์จุดสอง วิ ศูนย์จุดสาม วิรถก็คือกระโจนไปแล้วนะครับในโหมด Sport Individual นะครับโหมด Normal ก็อาจจะเออกว่านี้เล็กน้อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องจุ่มสุดตลอดเวลานะครับถ้าตอนที่คุณแซงสำหรับคนที่เท้าหนักแบบผมนะฮะเออก็เป็นจุดหนึ่งแล้วกันนะครับในคลิปนี้ที่ผมอยากให้คุณดูสั้นๆว่าตอนกลางคืนเนี่ยไฟหน้าเขาเป็นอย่างไรกล้องเขาเป็นอย่างไรการขับขี่ยามค่ำคืนถ้าคุณใช้ความเร็วไม่สูงนักนะครับไม่ห้าวไม่เปรี้ยวนักเนี่ยครับไม่เกินร้อยไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ BYD Seal Dynamic รุ่นเริ่มต้นล้านติ๊ดๆจริงๆนะฮะทำให้คุณสามารถขับขี่ได้แบบเพลิดเพลินสุนทรีครับไปรับสาวได้ไม่อายใครครับแต่ว่าการขับขี่แบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าแบตเตอรี่ก็ไหลพรืดไหลพรืดพอสมควรนะครับถ้าคุณกดจุ่มกดจุ่มสุดแบบนี้นะฮะเอาเป็นว่าใครสนใจเนี่ยตอนกลางวันไป test กันได้นะครับกลางคืนผม test ให้คุณแล้วกับ BYD Auto เพียเทพารักษ์นะครับติดต่อเซลล์ต่างๆนะครับหรือว่าเรียนเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้บอกว่ามาจาก ทรีพัทนะครับอาจจะมีส่วนลดพิเศษให้คุณก็ได้นะครับอันนี้ผมล้อเล่นนะครับตอนกลางคืนที่ผมจุ่มสุดไปหลายรอบนะครับต้องเรียกว่าแบตเตอรี่ก็ไหลลงไปพอสมควรนะครับสำหรับในรุ่นเริ่มต้นแบบนี้ถ้าใครที่เท้าหนักจริงๆนะครับผมแนะนำว่าเป็นรุ่นพรีเมียมน่าจะเรื่องของแบตเตอรี่ทำได้ดีกว่านี้หน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเท้าเนิบๆนะครับไปรับสาวขับกินลมชมวิวเพลงเพราะๆเนี่ยก็รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจไม่น้อยกับราคาล้านติดๆจริงๆครับ รอวันที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะฮะว่าราคาเท่าไหร่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะครับก็คือกระจกตัดแสงหลังนะครับเฮ้ยตัดได้ดีกว่า Honda กับ Toyota เยอะเลยว่ะสำหรับใครสนใจราคาพิเศษนะครับก็มากันได้ที่ BYD ออโต้เพีย เทพารักษ์นะครับมาง่ายนะครับติดรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีเทพานะครับหรือว่าขับรถมานะครับก็เปิด Google Map ตามนี้ได้เลยนะฮะติดต่อเซลล์คุณก๊อฟหรือว่าเซลล์ท่านอื่นๆได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าราคาของ Seal และเพื่อนๆเนี่ยเร้าใจมากๆอย่างแน่นอนนะครับมีราคาพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษนะครับเจอคลิปหน้ากับผมพัฒน์ 3PAT Review ครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ